สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
สวัส
สวัสดีค่ะคุณครู
ดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับคุณครู
เนื้อหาของวันนี้นะคะจะเป็นเนื้อหาของปลายภาคเรียนที่ นะคะวันนี้เราจะเริ่มเนื้อหาของปลายภาคเรียนที่สองนะคะแต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูกันวันนี้นะคะไม่ใช้หนังสือนะคะไม่ใช้หนังสือแบบเรียนนะคะแต่ให้หนูดูในหน้าจอที่คุณครูขึ้นให้นะคะดูตามแล้วก็ฟังที่คุณครูอธิบายนะคะนั่งตัวตรงๆนะคะมีสมาธิจดจ่ออยู่กับเรื่องที่เราเรียนตรงหน้าและเราก็จะเข้าใจในเรื่องที่เราเรียนนะคะในหน่วยนั้นๆในเรื่องนั้นๆนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้นะคะเราจะเรียนกันเรื่องอะไรนะคะ วันนี้นะคะเนื้อหาของปลายภาคเรียนที่สองนะคะเรื่องที่หนึ่งวันนี้เราจะเรียนรู้กันในเรื่องของวัตถุและวัสดุนะคะบางคนก็อาจจะคุ้นหูเพราะเราได้เรียนผ่านมาแล้วบ้างวันนี้ก็จะมีเนื้อหาที่เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะจากที่เราเรียนผ่านมาใน เรื่องของวัตถุและวัสดุนะคะอ่ะวันนี้นะคะขอให้น้องน้ำอุ่นดูให้คุณครูหน่อยนะว่าสไลด์ของคุณครูเลื่อนไหมคะ
ไม่เลื่อนค่ะ ค่ะ
เลื่อนนะคะ เห็นหน้าจอหรือยังคะ เลื่อนหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ ค่ะ
อ่าเรื่องที่หนึ่งอย่างที่บอกนะคะวันนี้นะคะเรื่องของวัตถุและวัสดุอ่าดูดูภาพที่คุณครูนำมาให้ก่อนนะคะภาพทั้งหมด มีทั้งหมดอยู่สี่ภาพนะคะภาพทั้งหมดนี้นะคะอย่างเช่นแก้วน้ำนะคะหม้อกระเป๋ายางลบนะคะของพวกนี้เป็นวัตถุนะคะของพวกนี้เป็นวัตถุที่คุณครูนำมาให้นะคะ ไปกันต่อนะคะในสไลด์ต่อไปนะคะ ให้เราคิดก่อนมีคำถามมาก่อนที่จะเรียนนะคะคำถามคิดก่อนอ่าน คำถามนี้ให้คิดก่อนที่จะไปเริ่มเรียนเนื้อหาและจะไปตอบคำถามคุณครูหลังจากที่เราเรียนเนื้อหาของวันนี้จบแล้วนะคะมีอยู่สามคำถามค่ะคำถามที่หนึ่งถามว่าวัตถุคืออะไรยังไม่ต้องตอบครูก่อนนะ อ่ายังไม่ต้องตอบครูก่อนเดี๋ยวค่อยตอบหลังจากเรียนเนื้อหาจบคำถามข้อที่หนึ่งวัตถุคืออะไรสองวัสดุคืออะไร สามวัสดุใดบ้างที่ใช้ทำบ้าน สามคำถามนี้เก็บข้อสงสัยไว้ก่อนแล้วไปเริ่มเรียนเนื้อหาเพื่อหาคำตอบสำหรับการตอบคำถามทั้งสามข้อนี้ใครพร้อมแล้วหัวใจมาเลยค่ะที่จะเริ่มเรียนเนื้อหาแล้ว หัวใจขึ้นมาได้เลยนะคะ เยี่ยมมากค่ะบอกไปแล้วนะคะสำหรับกติกาในห้องเรียนระวังไมค์ด้วยนะคะบางทีเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจเปิดแต่มือเราไปสัมผัสไปโดนเข้านะคะสังเกตดูที่ไมค์ด้วยนะคะระหว่างที่ฟังปิดไมค์นะคะปิดไมค์ด้วยนะคะไปเนื้อหากันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปในเนื้อหาฟังนิทานเรื่องนี้ที่นำมาให้นะคะดูภาพหนูเห็นภาพ คนที่อยู่ในถ้ำนี้ไหมคะ เห็นไหมลูก
เห็นค่ะ
ก็ดูนะคะ มีอยู่ว่านานมาแล้วนะคะเชื่อกันว่าคนอาศัยอยู่ในถ้ำไม่มีบ้านนะคะเมื่อก่อนคนเนี่ยอาศัยอยู่ในถ้ำสวมเสื้อผ้าที่ทำจากหนังสัตว์ เห็นไหมคะเสื้อผ้าที่ใส่ทำจากหนังสัตว์ไม่ได้มีความสวยงามเหมือนที่พวกเราใส่อยู่ตอนนี้นะคะ ออกล่าสัตว์เป็นอาหารอ่าเวลาจะทานอาหารเขาไม่ได้ไปซื้อที่ตลาดแต่เขาต้องไปล่ามาไปไล่ล่ามานะคะแล้วก็นำมา ปิ้งนำมาเผาเอานะคะล่าสัตว์เป็นอาหารโดยใช้มีด หอกที่ทำขึ้นจากหินเพื่อล่าสัตว์นี่คืออาวุธที่เขาใช้ ล่าสัตว์ ข้างบนนี้จะเป็นอาวุธที่ใช้สำหรับล่าสัตว์เพื่อนำมาทำเป็นอาหารนะคะอาศัยอยู่ในถ้ำนะคะอาหารก็ต้องไปล่าไปไล่ล่ามานะคะไม่มีบ้านเสื้อผ้าก็ทำจากหนังสัตว์ล่าสัตว์มาได้แล้วเอาหนังมาทำเสื้อผ้าส่วนเนื้อก็เอามารับประทานนะคะ ไปต่อ ต่อมานะคะต่อมาคนเนี่ยรู้จักทำไม้จากบ้านเมื่อกี้อาศัยอยู่ในถ้ำนะคะไม่มีบ้านต่อมาก็เริ่มรู้จักที่จะ ทำบ้านจากไม้ และทำสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆจากวัสดุ นะคะทำสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆจากวัสดุเช่นทำหม้อจากดิน ทำมีดจากโลหะนะคะเพื่ออำนวยความสะดวกในการดำรงชีวิตนะคะ ทุกวันนี้เนี่ยนอกจากจะทำบ้านจากไม้แล้วนะคะก็จะมีการนำอิฐมาใช้ด้วยมีอิฐมีหินมีดินนะคะที่เราเห็นเป็นอิฐก้อนๆมาก่อมาสร้างเป็นบ้านเป็นตึกขึ้นมานะคะสมัยก่อนเนี่ยทำจากไม้อย่างเดียวนะคะเห็นไหมคะวิวัฒนาการจากการอยู่ในถ้ำนะคะมาทำบ้านจากไม้ นะคะต่อมาก็มีการพัฒนาทำจาก อิฐทำจากปูนมาเป็นบ้านตึกนะคะ ของใช้ก็เมื่อก่อนเนี่ยก็จะ ใช้เหล็กใช้หินนะคะในการออกล่าล่าสัตว์คือหินเนี่ยก็นำ นำมาทำให้มันมีปลายแหลมๆสำหรับการล่าสัตว์ต่อมาก็พัฒนาเป็นมีดที่ทำจากโลหะนะคะ มาดูกันต่อค่ะ อ่าสุดน่าจะมีคนได้คำตอบจากคำถามทั้งหมดแล้วนะคะไปกันต่อ สไลด์ไปเรื่อย เมื่อกี้ทำบ้านไปแล้วนะคะที่อยู่อาศัยต่อไปมาดูของใช้บ้างเห็นหน้าที่เป็นของใช้นะคะเห็นสไลด์ที่คุณครูพูดนะ เห็นนะคะ
ค่ะค่ะ
ของเครื่องใช้ต่างๆอ่ะเมื่อก่อนอาศัยอยู่ในถ้ำใช้หนังสัตว์เป็นเครื่องนุ่งห่มเป็นเสื้อผ้าก็ใช้หนังสัตว์
ไม่เลื่อน ค่ะ
ไม่เห็นค่ะค่ะ
ไม่เห็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะไม่เห็นค่ะค่ะ
ของเครื่อง
แล้วค่ะ
อ่าต่อไปนะคะ
เห็นแล้วค่ะ
ของเครื่องใช้นะคะเช่นเสื้อผ้าเนี่ย เห็นไหมคะที่เป็นเสื้อผ้าเมื่อก่อนเนี่ยเราจะอ่าคนเมื่อก่อนยุคหินเขาจะใช้หนังสัตว์มาทำเป็นเสื้อผ้ามาทำเป็นเครื่องนุ่งห่มต่อมาก็พัฒนาการมาเรื่อยๆนะคะเริ่มอ่าเริ่มจากมีพัฒนาการขึ้นนะคะอาศัยอยู่ในถ้ำก็มาทำบ้านจากไม้ทำบ้านจากอิฐทำบ้านจากปูนนะคะเสื้อผ้านะคะเมื่อก่อนใช้หนังสัตว์ก็จะมีการทอจากเส้นใยธรรมชาตินะคะมีเส้นใยธรรมชาติผ้าฝ้ายหรือว่าใยสังเคราะห์ขึ้นมานะคะ นี่คือเสื้อผ้านะคะเริ่มมีเครื่องประดับขึ้นมาด้วยนะคะ ต่อไปอาวุธนะคะนี่คือเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นอาวุธที่เป็นหอกเป็นเป็นหอกเป็นก้อนหินเป็นอ่าไม้นะคะแต่พัฒนาการมาก็จะมีโลหะมาทำเป็นมีดขึ้นมานะคะมีหม้อ ต่างๆนะคะเมื่อก่อนเนี่ยก็จะไม่มีหม้อไม่มีเครื่องใช้แบบนี้ก็จะใช้วิธีการเผาเอานะคะสำหรับอาหารที่เขาปรุงนะคะอ่าต่อ อ่ามาดูวัตถุนะคะวัตถุนะคะคืออะไรวัตถุก็คือสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนี่เป็นคำตอบของข้อที่หนึ่งแล้วนะวัตถุคืออะไรวัตถุคือสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆเช่นเสื้อผ้า ดินสอยางลบกระเป๋าอ่ารถยนต์นี่คือวัตถุวัตถุก็คือสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนั่นเองนะคะ ต่อไปวัสดุวัสดุคืออะไรวัสดุก็คือสิ่งที่นำมาทำเป็นวัตถุอ่ะตัวอย่างเช่น วัตถุหนึ่งชิ้นก็คือยางลบหนึ่งก้อน วัสดุที่นำมาทำยางลบก็คือยาง เห็นไหมคะ วัสดุก็คือของที่เรามาทำเป็นวัตถุอ่ะมาดูวัสดุเช่นอะไรบ้างวัสดุเช่นไม้ ดินโลหะ อิฐหนังสัตว์ ก้อนหิน นี่คือวัสดุนะคะ จากคำถามเมื่อกี้ ดูนะคะจากคำถามที่คุณครูถามไปสามข้อ ข้อที่หนึ่งครูถามว่าวัตถุคืออะไร ใครตอบได้บ้าง
สิ่งของครับ สิ่งของเครื่องใช้ครับ
ก่อนจะตอบคำถามเป็นยังไง ยกมือใช่ไหมอ่าโชกุนเมื่อกี้คุณยกมือก่อนเลยวัตถุคืออะไรครับโชกุน
ของเครื่องใช้ครับ
ถูกต้องค่ะวัตถุก็คือสิ่งของเครื่องใช้ ยกตัวอย่างวัตถุ วัตถุที่อยู่ใกล้ตัวเราตอนนี้มีอะไรบ้างคะโชกุนหนึ่งชิ้น
ไม้ครับ
วัตถุนะคะวัตถุที่ อยู่ใกล้ๆตัวเรานะคะหนึ่งชิ้น
หนังสือค่ะ
หนังสือหนังสืออะไรอีกคะ
กระเป๋า ดินสอค่ะยางลบค่ะยางลบค่ะ
เข้าใจนะคะทีนี้ว่าวัตถุก็คือสิ่งของเครื่องใช้นะคะเช่นกระเป๋าอ่าหนังสือดินสอยางลบโต๊ะเก้าอี้นี่คือวัตถุนะคะต่อไปคำถามข้อที่สองอย่าลืมว่าก่อนตอบคำถามต้องเป็นอย่างไรคะยกมือเท่านั้นนะคะคนที่ไม่ยกถึงจะเอ่ยชื่อมาก่อนก็ถือว่าทำผิดกฎกติกานะคะอย่าลืมกฎกติกาด้วยนะคะอ่ะ วัสดุคืออะไรยกค่ะ น้ำอุ่นค่ะ
วัสดุคือของที่เอามาทำเป็นวัตถุค่ะ
ถูกต้องค่ะเก่งมาก วัสดุก็คือของที่เรามาทำวัตถุนั่นเองนะคะเมื่อกี้ จากกระเป๋าหนึ่งใบใช่ไหมคะกระเป๋าเป็นวัตถุวัสดุที่ใช้ทำกระเป๋ามีอะไรบ้างคะ กัปตันครับ มีหนัง อ่ะดูกระเป๋าหนังสือของเรากระเป๋านักเรียนกระเป๋าใส่หนังสือของเราทำจากอะไรคะ น้องเบลค่ะ
ผ้าค่ะ
ค่ะกระเป๋าหนึ่งใบ ทำจากวัสดุชนิดเดียวไหมคะ มายา กระเป๋าหนึ่งใบทำจากวัสดุชนิดเดียวไหมลูก
ไม่ค่ะ
ไม่นะคะกระเป๋าหนึ่งใบ อ่ะใคร
โอ้ย
แยกได้ว่ากระเป๋าหนึ่งใบเนี่ยกระเป๋าใส่หนังสือของเราทำจากอะไรได้บ้าง บางคนเนี่ยกระเป๋าหนังสืออยู่ใกล้ๆตัวหนูก็สามารถเอามาดูแล้วก็ดูว่ากระเป๋าหนึ่งใบของเราเนี่ยทำจากวัสดุกี่ชนิดอะไรบ้าง ได้บอกเพื่อนได้ ใครจะเป็นคนอ่าน้องเพลง กระเป๋าหนังสือ
พลาสติกค่ะ
ทำจากอะไรคะ
พลาสติกค่ะ
อ่ามีอะไรอีก
โลหะ
โลหะ
ผ้าค่ะ
ผ้าใช่ไหมคะผ้าเป็นส่วนที่ใช้ทำกระเป๋าโลหะก็จะเป็นส่วนของซิปใช่ไหมคะแล้วก็ พลาสติกก็จะเป็นส่วนของล้อหรือว่าคันชักที่เราบางบางคนเนี่ยมีนะคะกระเป๋าที่มีล้อลากนะอ่ะก็จะสามารถแยกได้อ่ะดินสอล่ะ ดินสอที่เราถืออยู่เนี่ยดินสอหนึ่งแท่ง ทำจากวัสดุกี่ชนิดเอ่ยอ่ะน้องเบลค่ะยกมือก่อนเลย
ไม้ ไม้
ค่ะครูถามว่าดินสอหนึ่งแท่งทำจากวัสดุกี่ชนิดคะ บางคนเนี่ยเริ่มหมุนก่อน น้องเพลงตอบว่าสามชนิด มีใครตอบเกินมากกว่านี้หรือ
เก ค่ะ
เบลตอบกี่ชนิดลูก
ไม้ ยางแล้วก็
อาทิตย์ ต้องบอกก่อนว่า
โลหะค่ะ
บอกว่ากี่ชนิดก่อนดินสอหนึ่งแท่ง มากกว่าหนึ่งไหมคะ
สามชนิดค่ะ
มากกว่านะคะอ่ะทีนี้ น้องเกลบอกให้เพื่อนหน่อยว่าดินสอหนึ่งแท่งที่ถืออยู่เนี่ยทำจากวัสดุอะไรบ้าง
ไม้โลหะ แล้วก็ยางค่ะ
ต้องค่ะเก่งมาก ไม้โลหะแล้วก็ยางนะคะยางก็คือยางลบนั่นเองนะคะดินสอหนึ่งแท่งทำจากวัสดุสามชนิดเห็นไหมคะของแต่ละอย่างประกอบด้วยวัสดุใดหลายอย่างมารวมกันนะคะผ่านไปแล้วกับสองคำถามข้างต้นนะคะ ท้ายค่ะคำถามที่สาม ถามว่า ข้อนี้ถ้าใครไม่ยกมือนะคะ ไม่ ไม่ให้ตอบนะคะปิดไมค์ก่อนน้องอุ้ม ปิดไมค์ก่อนน้องอุ้มอ่าใช้วิธีการยกมือยกเร็วได้ตอบก่อนเอามือจับหูไว้ ยกค่ะ กัปตันคำถามข้อที่สามคุณครูถามว่า บ้านใช่ไหมคะบ้านทำจากวัสดุอะไรบ้าง
ไม้อิฐปูนครับ
ไม้ อิฐปูนมีอีกไหมคะ ใครจะตอบอีก
เหล็กครับ
เด็กโชกุนค่ะ
หินทรายครับ
ใช่ถูกไหมในส่วนของ ตรงไหนอีก หน้าต่างประตูดูบ้านเราทำจากอะไรบ้าง
เหล็ก
โชกุนค่ะ
ไม้แล้วก็โลหะค่ะ
แก้วครับ
กระจกก็เป็น แก้วนะอ่ากระจกก็เป็นแก้วอะไรอีกคะเหล็กหลังคาไม้หินปูนทราย บางคนนั่งมองของตัวเองที่ตอบมาถูกต้อง
กระเบื้องครับ
กระเบื้องนะคะกระเบื้องในส่วนของหลังคานะคะสามารถแยกได้นะคะสำหรับวันนี้คำถามทั้งสามข้อนี้เดี๋ยวเราจะกลับไปดูคำถามอีกสักรอบหนึ่ง คำถามสามข้อนี้นะคะที่เราตอบไปเมื่อ กี้ นะคะเดี๋ยวคุณครูให้หนูทำทั้งหมดคำถามทั้งสามข้อนี้ทำลงไปในสมุดนะคะเราจะเขียนคำถามและตอบลงไปในสมุดอีกครั้งหนึ่งนะคะทำลงไปในสมุดวิชาวิทยาศาสตร์ นะคะที่เราตอบไปเมื่อกี้ เดี๋ยวคุณครูจะส่งไปให้นะคะ สำหรับวันนี้ในเรื่องของวัตถุและวัสดุ ใครมีข้อสงสัยอะไรจะถามบ้างไหมคะ
ไม่มี
ไม่ค่ะ
ค่ะ ครับ
คำถามสาม
ไม่มีค่ะ
ทำอีกครั้งเป็นการบ้านทำลงไปในไหนคะ
สมุดครับ
สมุด
ค่ะ
ถ้าเป็นการบ้านต้องส่งไหมคะ
ต้อง
ต้อง
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
นะคะอ่ะสำหรับวันนี้ถ้าไม่มีข้อสงสัยแล้วนะคะ ไว้แค่นี้แล้วเราเจอกันอีกครั้งคาบไหนคะ
สวัส
สวัสดีครับ
ค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับคุณครู
แล้วว่า
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ค่ะคุณครูเบล